วันนี้เรื่องที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือจุกๆกับเรื่องนี้เลยค่ะ คุณเอกชัย ศรีวิชัยค่ะตอกกลับเกรียนคีย์บอร์ดถูกหาว่าฟังเพลงเอกชัยฟังเสียงหมาหอนดีกว่า แรงมาก เรียกได้ว่าเสียงหลงกันเลยค่ะการอุทานครั้งนี้ของหนูเพราะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนักร้องรุ่นใหญ่ป๋าเอกชัย ศรีวิชัยของเราค่ะผลงานเพลงกับการกำกับหนังนี่คือเด่นมากๆเลยพี่เอกชัยยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชอบทำประจำในการนั่งไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันนั่นก็คือแอป TikTok ที่มักจะทักทายแฟนคลับที่คิดถึงผ่านช่องทางนี้มาโดยตลอดค่ะขายสินค้าเอ่ยทักทายพูดคุยเล่าถึงเรื่องราวต่างๆในแต่ละวันเยอะแยะมากมายโดยเรื่องราววันนี้เกิดขึ้นก็คือพี่เอกชัยและพี่แยมพี่แยมคือผู้จัดการส่วนตัวนะคะก็ได้เปิด TikTok Live ในขณะที่ตัวเองทานข้าวอยู่ในขณะนั้นก็มีคนเข้ามาชมเยอะแยะมากมายแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นผ่านมุมมองหลากหลายประเด็นซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาทักทายอย่างต่อเนื่องผ่านคอมเมนต์โดยคุณแยมนี่แหละค่ะเป็นคนนั่งอ่านคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์เลยปรากฏว่ามีคอมเมนต์หนึ่งคนโผล่ขึ้นมาโดยพิมพ์ระบุว่าฟังเพลงเอกชัยฟังเสียงหมาหอนดีกว่าทำให้คุณแยมนี่นะคะผู้จัดการกำลังนั่งอ่านคอมเมนต์นี้ถึงกับชี้ไปที่โทรศัพท์พร้อมบอกพี่เอกว่าเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยเข้ามาพี่เอกชัยก็ตอบกลับแบบนิ่มๆเป็นสำเนียงใต้ทันทีเลยว่าเป็นอย่างนี้แหละแยมคนที่เป็นหมา <laughs> มันก็ฟังเสียงหมาหอนมันฟังเสียงคนไม่ออกหรอกเห็นไหมขนาดเนี้ยยังไม่ชอบเลยยังเข้ามาดูจริงๆแล้วชอบพี่เอกชัยมันเลยเข้ามาดูไม่ใช่ไม่ชอบงานนี้บอกเลยว่าเออขอบคุณมากพี่เอกชัยคะในการตอบคอมเมนต์เนี้ยทำให้หลายคนรู้สึกว่าเออบางทีมันก็ตอบกลับไปบ้างก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางอย่างนะเกรียนคีย์บอร์ดนะที่เข้ามาคอมเมนต์คือคุณไม่ชอบแต่คุณเข้ามาเม้นเข้ามาดูแสดงว่าคุณชอบนะจริงๆคุณเป็นแฟนคลับแต่คุณไม่รู้ตัวต้องขอบคุณรายงานนี้เกรียนคีย์บอร์ดคงจุกหน้าดูเพราะว่าการตอบพี่เอกไม่ธรรมดาค่ะ